สวัสดีครับวันนี้ก็ มาตีปลาชะโดนะครับ นี่นะครับคลอง หมายธรรมชาตินะครับคลอง อยู่ตะเมียงนะครับคลองต้นยางนะครับ เพราะว่าปลาชะโดเยอะนะครับเมื่อเช้าก็ได้ไปแล้วตัวหนึ่งนะครับ มาตามล่าตัวที่สองนะครับวันนี้ ก็มากันสองคนสามคนนะครับ เดี๋ยวติดตามนะครับ ว่าจะได้ตัวหรือไม่นะครับ นี่ก็ ตะกอนแล้วครับตะกอน โอ้โหเกือบล้มครับ นี่ครับ นู่นนะครับ น้องปิง นะครับ เจ้าสนามนะครับแห่งลุ่มน้ำต้นยางครับ นี่นะครับ
ครับ
กี่ตัวแล้วครับน้องปิงได้ ในคลองนี้
รวมๆก็แปดตัวแล้ว
โอ้โห8 ตัวแล้วนะครับลูกคอกผมเพิ่งมานะครับ เขาเอาไป8 ตัวแล้วนะครับนี่นะครับ ไม่ใช่โปรนะครับแต่มาบ่อย
เช้าได้ตัวที่แปด
ของเราได้ตัวที่8เมื่อเช้าเนาะ นะครับตอนนี้มาตามตัวที่ 9
90 ครับ
อ๋อวันนี้จะเอา90 ตัวเลยนะ
เก้าตัวที่เก้าตัวที่10เลย
โอ้ นี่นะครับน้องปิงบอกว่าจะเอาถึง3 ตัวเลยวันนี้นะครับ ดูอากาศนะครับเหมือนจะฝนจะตกนะครับ นี่น้องปิงมั่นใจมาก
กัดเลยมันเข้าป่าอยู่
ก็อยากมีเบ็ดเป็นของตัวเองนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มี
อืม เป็นของ ทดลอง
ของทดลอง <laughs> คนชอบตกเบ็ดนะครับ แต่ ไม่รู้จะเอาตัวไหนใช้นะครับซื้อตัวไหนใช้นะครับ แต่ชอบมากนะครับ
หายแล้ว
นี่นะครับ ตา ปลานิลปลาโดนะครับน้องปิงบ่อยนะครับได้บ่อยนะครับ
ก็บัตร
นะหาย ตอนนี้คอกหายนะครับเข้าป่านะครับ
ตัวเมียตัวผู้นะครับ เมื่อเช้ากำลังเรือคู่มัน
ยังบ่นนะครับว่าเบ็ดเจ้าของเขาจะเอาคืนแล้วนะครับ จะไม่มีอะไรตกนะครับ <laughs> เดี๋ยวหา อันนี้ก่อนสปอนเซอร์ก่อนเพื่อได้คันกับเหยื่อมา ให้น้องปิง test นี่นะครับแอบมองคนเดียวนะครับคอ <laughs> ซุ่มนะครับ <laughs> สายตาดีมาก
แน่นเลย
มันจะออกริมๆนี่บ่ปิงเนาะ ถึงไหนแล้วเมื่อกี้
เจอมัน
ตรงนี้เนาะถึงตรงนี้แล้วเมื่อกี้ ขึ้นนะครับ
ลีจิงปลา
โอ้โหดูนะครับ
เกิน
โอ้โหดูครับ แม่มันขึ้นเมื่อกี้นะครับแล้ว
ลื่นละมันเตอลื่นละ
รอบนี้เร็วมันจะเข้าป่าใหญ่ของมันนะครับในรังนะครับรังอยู่ตรงนี้ เข้าป่านี่ก็หมดสิทธิ์นะครับไม่ได้เห็นแน่นอน
เอาครับสองตันก็ขึ้นแล้ว
เอาแล้ว
ไม่ขยับไม่เคลื่อนเลยครับ
ดูแล้วนะครับ
ต้องลงครับ
ฮะ ลงเลยนะ
ลงเลยเนาะ
โอ้โหดูนะครับ กำลังเจอลูกคอกไม้แตกนะครับ โอ้ ไม้แตกนะครับ ลงเลยเหรอ โอ้ทำไม่ลงก็เอาไม่ได้นะครับ นี่นะครับอุปสรรคนะครับ กันสวะไม่ดี นะ กันสวะ ทำแน่นก็ กัดก็ เหมือนก็ไม่หลุดนะครับ ยัดแน่นๆก็ไม่หลุด พอเสียบเบาๆ ก็ติดนะครับแล้วกระชูด ตรงคอกพอดีเลยนะครับคอก <laughs> อยู่ตรงนั้นพอดีเลยนะครับ ไม้แตกครับไม้นี้ไม้แตกเลยนะครับ แต่พอเราอ้อมไปฝั่งนู้นแต่พอ เดี๋ยวให้ตาไปฝั่งนู้นนะครับเพราะว่าฝั่งนู้น มันใหญ่ครับป่ามันใหญ่ ป่ากระฉูดอย่างใหญ่เลยนะครับ มันจะอยู่ริมข้างๆฝั่งนู้นนะครับอยู่ฝั่งนี้ไม่เห็นหรอกครับ นี่ให้ตา แกเข้าไปดูฝั่งนู้น ฝั่งนี้ก็ไม้แตกแล้วนะครับ ฮะ ของน้องปิงนะครับติดนะครับ น่ะคอกอยู่ตรงนู้นพอดี ตรงโล่งๆนั่นแหละเออ มันจะออกไปฝั่งนู้นแล้วนะครับ เห็นไหม <laughs> เอาไม้ไปเคาะหัวยังได้เลยนะครับ คอกใหม่นะครับกำลังเจอนะครับ อุตส่าห์ว่าจะ ได้เห็นตัว นะ แต่ว่า โอ้โหแดงๆเลยนะครับ โอ้ โยนไปนะครับโยนไปเป็น <laughs> ไปจิกตรงนั้นเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยว คอกมันเข้ามาคืนนะปิง สวย โดน เข้าป่าอีกแล้ว
ก็นี่นอรับนี่จะหัก
ไม่กัดวันนี้พรุ่งนี้ก็กัดนะครับ ลมก็แรง
ครับ
ลม
ก็สี่เหลี่ยมเลย ครับโดนแล้วครับจะโดนครับตัวที่ สองของนักกาวครับวันนี้ กำลังงัดครับ แรงมากครับตัวนี้ โอ้โหไม่เห็นภาพเลยกระโดดลอยแล้วครับ
โดนแล้วครับ
โดนแล้วครับตัวนี้ โอ้ยสายใหญ่ครับ
โอ้โหดู
ลำโบะครับ โบะยังครับตัวนี้
นี่ใหญ่ครับ
ใหญ่กว่าไปเช้าครับ จัดแล้ว ใส่โบครับ ใส่โบเลย แรงมากเลยตัวนี้ น่าจะ3ขึ้นครับ หลัก3ขึ้นแน่นอนครับตัวนี้ นักเก่าอะ
โอ้
ตัวบอก
นักเก่าได้ ตัวที่9แล้วครับ คลองต้นยางครับตัวที่9แล้วครับ
มา
ครับ
โยม โอ้อันนี้
โอ้ยน่าจะหลัก4แล้วครับตัวนี้
บูนเนอะ
หลัก4โลแน่ๆเลย
ไม่รู้
ระวังดิ
ตาบูนกลูนเลย
อืม
อะไรลายสดอ่ะ
4โลครับน่าจะประมาณ4โลครับตัวนี้น้ำหนัก
ตัวนี้ใหญ่นะครับ
ใหญ่มากเลยตัวนี้
อันนี้ใจลายใจลายคิวๆนะมีดนี่ไกลไกลเนี่ย
แล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้
ครับ ครับตัวนี้ก็ นะครับ ลำตื้นนะครับปากคลองนะครับ ก็ประสบความสำเร็จนะครับสองตัวนะครับเมื่อเช้าก็ไม่ได้ถ่ายคลิปครับ นี่ก็ ถ่ายวิดีโอเนาะ
ไม่คิดทันครับหลายตัวแล้วไม่มีภาพให้ดูครับ ได้ดูตัวที่9นี่แหละ
ก็ ตัวที่9นะครับของคลองต้นยางนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เดี๋ยวก็มีตัวที่ 10 11ไปเรื่อยๆ
ติดตามด้วยนะครับ ตามคลิปดีๆ แบบนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันหลังจะมีคลิปตกปลาให้ดูอีกทีขอบคุณครับ
อันนี้เป็น